เอาละครับทุกคนนะครับรอบนี้นะครับผมไปเจอโอเดนย่ามาทั้งหมด5ห่อด้วยกันนะครับแต่ว่ารอบนี้ผมจะลองสุ่มมาแค่1ห่อนะครับซึ่งล็อตนี้นะครับเป็นล็อตของวันที่25นะครับ25เดือน11นะครับ เดี๋ยวมาลุ้นพร้อมกันนะครับว่าห่อนี้เนี่ย เราจะได้ใบอะไร นะครับ ลุ้นพร้อมกันเลยครับ โหไม่ออกด้วย ออกยากมาก SSR หรือเปล่านะครับ เอาละครับลุ้นครับ สดๆร้อนๆเลยนะครับ โอ้3ใบครับทุกคน3ใบเป็นครั้งแรกเลยที่ได้3ใบ3ใบเอาไงดีล่ะ เอาไงดีครับ3ใบนี้ก็คือ ด้านบนครับ มองไม่ถนัดเลยอะ ธรรมดานะครับ ใบแรกครับ ธรรมดา ใบที่2ธรรมดานะครับ และใบที่3อย่าบอกว่าธรรมดาหมดนะ น่าธรรมดาหมดเลยนะครับ โอเคใบนี้คือ โอเคใบนี้เลยนะครับ และอีก2ใบคือ ใบนี้นะครับโอเคนะครับรอบนี้นะครับเป็น พิเศษครับเป็นแบบ3ใบแต่3ใบธรรมดา สงสัยต้องกลับไปเก็บอีก4ห่อแล้วครับ สุดท้ายนะครับก็ต้องกลับไปเอาอีก4ห่อนะครับเพราะว่ารอบเมื่อกี้เนี่ยเรา ได้ใบเอ็นมานะครับ ว่าแล้วนะครับเราก็ ไปทีละห่อเลยแล้วกันนะครับนานๆเราจะได้เจอสักทีนะครับ ตอนแรกกะว่าจะไม่เหมาแล้วนะครับสุดท้ายก็ต้องเหมานะครับเพราะว่า ยังไงก็คือคาใจนะครับ คาใจนะครับกับห่อที่เหลือนะครับ แต่ไม่แน่อาจจะออกไปแล้วก็ได้นะครับอาจจะมืดหน่อยนะครับขออภัยด้วยนะครับอันนี้ก็น่าจะใบเอ็นธรรมดาแหละนะครับรู้ตัวอยู่แล้ว นะครับอันนี้ก็เอ็นธรรมดานะครับ มืดเลยนะครับ นี่นะครับได้2ใบนี้นะครับต่อไปนะครับมาดู ห่อที่2นะครับห่อที่2ถือว่าเป็นห่อที่3แล้วกันแต่ผมคาดว่าน่าจะเป็นใบนี้นะครับ มีโอกาสลุ้นนะครับ มาดูห่อนี้ก่อนแล้วกันนะครับ มาดูฮิเอเลยนะครับฮิเอ มาดูห่อของฮิเอนะครับว่าฮิเอนั้นนะครับจะ ให้อะไรนะครับ จะได้ SR บ้างหรือเปล่านะครับธรรมดาไปแล้วนะครับ ธรรมดาแน่นอนครับ เป็นธรรมดานะครับแต่ได้ใบนี้นะครับใบนี้กำลังหาอยู่เพื่อให้ครบนะครับ ให้ครบชุดนั่นเองนะครับอ่ะต่อไป นะครับไปดูห่อที่4นะครับห่อที่4ห่อที่4นะครับกับ โบตันนะครับ คลิปนี้ขออภัยในความมืดนะครับ เอาละครับ เอาละครับมา1ธรรมดา ใบที่2ก็ธรรมดานะครับ ธรรมดาทั้งคู่เลยนะครับอ่ะไปชมกับห่อสุดท้ายนะครับ ห่อสุดท้ายห่อนี้ครับกับท่านโคเอนมานะครับ ไม่รู้ว่า ตอนแรกที่กล่าวว่าจะ ไม่เหมาแล้วนะครับ สุดท้ายก็คือต้องมาเหมานะครับเพราะว่านะมันเห็นแล้วอะเนาะ มันเห็นแล้วแล้วก็คาใจนะครับแต่น่าจะธรรมดาแหละ อาการแบบนี้นะครับ ธรรมดาครับ ฮะ โอ้วิบวับครับวิบวับ แต่เมื่อกี้เหมือนจะเป็น R ธรรมดานะครับ R ครับเป็นใบ R ไม่แน่ว่าจะเป็นท่าน เกณฑ์ไคหรือเปล่านะ หรือ โอ้จะบอกว่าไม่ชัดนะครับ อันนี้คืออุปสรรคในตอนกลางคืนนะครับ ขออภัยด้วย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ขอด้านบนนะ หรือจะให้ลุ้นยังไงดีนะ คูวาบาระ คูวาบาระหรือคูราบาร่าเอ้ย คูราเอ้ย คูวาบาร่าหรือคูวาบาระหรือเปล่านะครับ เอถือดาบ ถือดาบต้องเป็นฮิเอแล้วนะครับ1 2 3ฮิเออ๋อโอเค ใช้ได้เลยนะครับเป็นฮิเอกับยูสุเกะนั่นเองนะครับโอเคถือว่า รอบนี้ ได้ใบวิบวับนะครับ อ่ะถือว่า5ห่อนี้นะครับเรา ใช้ได้อยู่นะครับคุ้มทุนอยู่นะครับ คุ้มทุนไหม ก็ถือว่าได้ใบวิบวับเนาะนะครับอ่ะโอเคได้ใบหายากด้วยนะครับ อ่ะ เอาเป็นว่าก็ เลือกตามโอกาสแล้วกันนะครับ เจอกี่ห่อนะครับพอใจแค่ไหน นะครับเราก็เล่นเท่านั้นแล้วกันนะครับขอให้สนุกนะครับในการลุ้นการ์ดหายากอยู่ๆแล้วกันนะครับใกล้จะหมด part แล้วนะครับ สวัสดีครับ